สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Zhuxin ในตำแหน่งของเลนกลางนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Zhuxin นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้นั่นก็คือคากุระเพราะว่าคากุระเขามีล้างซีซีภายในตัวนะครับทำให้การที่ Zhuxin เนี่ยจะซีซีใส่คากุระก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากนะครับนอกจากคากุระเนี่ยจะเอาตัวรอดดีแล้วนะครับ damage ก็ยังแรงอีกด้วยนะทำให้ Zhuxin เนี่ยถ้าเดินพลาดหรือว่าแหลมเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนคากุระปิดค่อนข้างสูงนะครับแล้วซีซีของคากุระเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างป่วนพอสมควรเลยนะครับแล้วคากุระเนี่ยก็เป็น mage ที่มี combo เยอะมากๆนะครับทำให้ถ้าเจอคนที่เล่นคากุระเก่งๆเนี่ยน่ากลัวมากนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้นะนั่นก็คือฮายาบูสะเพราะว่าตัวละครฮายาเนี่ยเขามี skill สองนะครับที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างพิ้วนะและด้วยความพิ้วของฮายานะครับก็ทำให้ Zhuxin เนี่ยใช้ skill หรือว่าซีซีโดนได้ค่อนข้างลำบากนะแล้วฮายาเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถเอาไว้ล้วงแนวหลังได้ดีด้วยนะครับทำให้ฮายาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับล้วงก็ได้นะครับเอาตัวรอดก็ดีนะ แล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Zhuxin ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยูแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Zhuxin ไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกมงกุฎเหมัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Zhuxin นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะเติมเกม Mobile Legends หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะทาง Richman Shop ก็ได้ทำโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับช่อง SarA เก้าด้วยนะครับนั่นก็คือโค้ดส่วนลด สี่เปอร์เซ็นต์ และลดสูงสุดได้ถึง สองร้อย บาทเลยนะครับอย่าลืมเอาโค้ดนี้ไปใช้กันด้วยนะครับและโค้ดนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะใช้บนเว็บเท่านั้นนะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เพิ่งขึ้นซีซั่นใหม่ Zhuxin ก็โดนปรับซะแล้วนะครับและโดนปรับเยอะด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่การ buff หรือว่าการ nerf นะครับเป็นการปรับ balance ของ Zhuxin นะซึ่ง skill ที่สองเนี่ยเราจะใช้เล่นๆไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะกิน mana นะต่อให้ไม่มีศัตรูก็ตามนะครับ
人生は長い夜道。手のひらの願いだけが
แล้วป่าเขาเนี่ยเป็นฮายาบุสะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฮายาบุสะก็เพิ่งโดน
闇を
nerf นะครับในซีซั่นนี้นะ แล้วนาน่ามาลึกตั้งแต่ต้นเกมครับ
蝶は光とともに。
เสีย passive ผมเอาสุดนะเขามาลึกแล้วครับจะปล่อยเขากลับไปง่ายๆไม่ได้นะ แถมเอา spell มาเป็นเพลิงวอดด้วยนะครับ
万物には終わりがある。
ฮายาเขาน่าจะรอรีโท
Ally has been slain.
ฮายาจ่ายฟาร์มครับ และซิวาน่าหนีทันไหม จ่าย flicker แล้วก็ไม่รอดครับ
敵の品だ。
ตอนนี้ฮายาน่าจะถึง buff ส้มแล้ว ก็น่าจะขึ้นไปจบเลนบนนะครับ
食症状では無常はありふれたこと。
โอ้โห เกือบลาดได้ เรากลับมาเคลียร์กลางต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่าปล่อย creep กลางทิ้งไว้นะ
灯せ。
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับ เต่าใกล้จะเกิด ส่วนเลือดผมเนี่ยไม่พร้อม
この光に続け。
เหมือนจะรอดครับอีเซีย เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ creep กลางอีก wave หนึ่งนะครับ แล้วข้างล่างเราได้จูเลียนมาครับ จังหวะค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเต่ากำลังจะเกิดด้วยครับ น่าจะมาไม่ทันนะครับฮายา
あらゆる出来事に無意味なものなどない。
งั้นผมไล่ฮายาก่อนเลยนะ เลือดน้อยด้วย
蝶に願いを。蝶の舞。
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยครับ แถมตอนนี้ผมเอาล้างมาด้วยนะครับ ก็เลยค่อนข้างกล้าเล่นหน่อย
すべての欲望はその無常なる心によって決まる。
เคลียร์ creep กลางเสร็จไปเลนบนได้นะ ฮานาบิเลือดเขาเหลือน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจ่ายเกาะไปหรือยัง
心の中の望みを簡単に口にしてはならない。
เพิ่งจ่ายเกาะนะครับฮานาบิ
灯せ。
ยังไงก็ไม่รอดครับ จ่าย skill ไปแล้วแล้วก็ฮานาบิเขาเนี่ยเอาตัวรอดไม่ได้ดีมากนะ ปรับส้มฮายาเขายังไม่เอาครับ แล้วฮายาเพิ่งมา นี่ถ้าเขายังห่วง buff นี่มีสิทธิ์ได้นะ
妄想を蔑む者もおるが、わらわは魅力に感じる。
แล้วมาจริงๆด้วยครับ
天の蝶よ。
งั้นเราตัด buff เขาเลยครับ
逃げ場はない。
ถอยครับ ได้ buff ส้มเข้ามาละ จริงๆตานี้ก็น่าออกดาบฉะนะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะออกกันเยอะหรือเปล่านะครับ ดาบฉะ แต่ถ้าออกมาแล้วได้ใช้ก็ดีนะครับ
それはわらわの好きな話だ。心はたやすく消えない光。
มีสิทธิ์เขาขึ้นไปเลนบนนะ
アンブッシュには気をつけて。
อายาเลนบนครับ
対価にふさわしい死に。
น่าจะเตรียมเต่ากันละ งั้นตอนนี้ผมออกดาบฉานะครับ นาน่าเคลียร์คลิปกลางอยู่นะครับ ตอนนี้ศัตรูหายนะ อานาบิกับซิวาน่าอยู่บน Xbox เราโผล่ล่างนะครับ อ้าว แล้วมีซิวาน่าเดินผ่าน เอาก่อนเลยครับตัวแรก
蝶に願いを。
เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนนะ อายาอยู่ล่างครับ เปิดเต่าได้เลย น่าจะทิ้งเต่าแล้วครับ
の火がそなたの願いを導こう。今日の舞。
อีกทีมหนึ่งพยายามจะมาล้าแต่ก็ยากนะ เขาไม่มีป่า
人の心を欺くつもりはない。それが真実か嘘か、計りにかけているだけ。
เล่นบนได้นะครับ เราไม่มีอันตีน่าจะไหวอยู่นะ
人の本当の色を
จะไปไหนครับฮานาบิ เล่นบนน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงมากันกลาง เราจะไม่ปล่อยเลนกลางง่ายๆนะ เลนกลางค่อนข้างสำคัญนะครับ จูเลียนลงไปล่าง
心はたやすく消えない光。
แล้วก๊อกเราเล่นสุดครับ
天の蝶よ。
และเราได้ดาบฉามาแล้วครับ เอาป้อมล่างต่อนะครับ
人の心を欺くつもりはない。それが真実か嘘か、計りにかけているだけ。
ไอเทมต่อไปตัดเลือดนะครับ ตอนนี้เงินเรานำอยู่ หกพันสองร้อย หกนาที หกพันสองร้อย ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย
それはわらわの好きな話だ。
จูเลียนมาครับ แต่ยังจ่าย skill ไม่ครบ และจูเลียนไม่ได้เตรียม skill จะหนีเอาไว้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ wave ต่ออีก wave หนึ่งอายาลึกมากครับ น่าจะกลับไม่ได้แล้วนะครับ เสียเงาไปแล้วด้วย เรียบร้อยครับฮายาตายตอนเต่าเกิด อย่างนี้เสียเต่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสที่จะลาได้นะครับจริงๆโอกาสลาได้เนี่ยมันก็มีนะครับแต่มันก็ยากระดับหนึ่ง
この明かりは人の本当の色を浮かび上がらせる。
ฮายาเพิ่งเกิดครับ นาน่าอยู่กลาง จูเลียนจ่าย skill ครบแล้วครับ
少女には
แล้วทามัสเรานี่เล่นสุดมากนะ
Your team
ฮานาบิจ่าย spell เกาะน่าจะไม่ได้นะครับ
最後の望みを聞く。
ฮานาบิล่าง เราได้ตัดเลือดแล้วครับ
大化にふさわしい品だ。
ต่อไปผมออกมงกุฎนะเอามา save ชีวิตตัวเองหน่อยเพราะว่าเราเล่นค่อนข้างลึก นาน่าเดินกลับไม่ทันครับ เสีย passive ผมตามสุดนะ ซิวาน่ามาครับ เหมือนว่าเขาจะไม่เล่น เรายังไม่ได้จ่าย spell ล้างเลยนะตานี้ อุตส่าห์เอามาเผื่อนะครับ
An enemy has been slain.
ลากกลับมาครับซิวาน่า ตอนนี้ stack ดาบฉาเราสี่สิบแล้ว
燃え尽きた願いに興味はない。 Your team destroyed a turret.
ป้อมบนน่าจะระเบิดนะครับ ฮายาเลนล่างครับ
You destroyed a turret.
ฮานาบิมากัน
なん
จ่าย ulti ด้วยนะ
そなたの願いを導かんこと。
รอดๆดีกว่านะครับไม่งั้นเราขึ้นบ้านไม่ไหว ไปครับรวมหลอด
妄想を蔑む者もおるが、わらわは魅力に感じる。
เดี๋ยวผมดันคลิปบนไปสูงๆนะครับ แล้วเหมือนว่าเขาจะมากันแล้วครับ บนสามครับ ซิวาน่าล่องหน
欲望は
เอ้าและ ulti พลาดหรือเปล่าซิวาน่า
汝を裏切るだろう。千の蝶よ。敵の力。
แล้วได้มาสี่คนครับเขาเหลือฮายานะครับ
このような存在には光は
เลนล่างน่าจะได้นะครับ หลอดเรายังมาไม่ถึงนะครับ
世の生けるものすべての欲望は、その無常なる心によって決まる。
ศัตรูก็ใกล้จะเกิดละ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะจบได้หรือเปล่า ผมยังมีล้างอยู่นะครับ แล้วเพื่อนเราโดนครับ เล่นเลยครับก๊อกแล้วเปิดแล้ว
願いを。
และจูเลียนจะเอาสุด เหลือห้ายาครับ
何
และใช้มงกุฎไปก่อนครับ เผื่อว่าโดนปิด
私もだ。
กลายเป็นว่าตานี้ spell ล้างผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ อุตส่าห์เอามา ตอนแรกคิดว่าจะโดนศัตรูเนี่ยดักซีซีเยอะกว่านี้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะเอา spell ล้างมานะครับ แต่ Zhuxin เนี่ยโดนปรับเยอะจริงนะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ Zhuxin เนี่ยไม่สามารถยกศัตรูแบบต่อเนื่องได้แล้วนะครับ ตานี้ค่า สิบห้า นะครับ ตายศูนย์แล้วก็ assist สี่ ทำ damage ไป สี่หมื่นสองพัน ตีป้อมไป แปดพันเจ็ดร้อย แทงไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.